ถ้าเชื่อว่านิพพานมีจริง ถ้าเชื่อว่าเรามีศักยภาพในการเข้าถึงได้ ถ้าเชื่อว่าพี่วันเนี่ยอยู่ดีๆ ทำไมจึงศรัทธาต่อพระนิพพาน แล้วพยายามที่จะมาเชิญชวน พยายามที่จะมาแนะนำ นะ ถ้าสิ่งที่เป็นประสบการณ์ตรง ไม่สามารถที่จะบอก เราได้ว่า นะ พอเราทำงานให้พระนิพพานแล้ว พี่วันมั่นใจว่าแม่พี่วันก็ส่งถึงฝั่งไปแล้ว ด้วยความเมตตาของพระนิพพานทีมฉุดช่วยของพ่อใหญ่ และพี่วันก็เห็นนะคะ หลายท่าน ถ้าสมมุติ ผู้ที่ท่านจะไปบิณฑบาต แต่ยังไม่ได้ถูก ฝึกฝนจิตในบางเรื่องมา ท่านจะเอาเข้ามิติลับ และเรียกมิติลับนั้นว่าเป็นเหมือนที่อบรมฝึกฝนที่ถ้าบนโลกจะเรียกว่าโรงเรียน ท่านจะทำเพื่อที่จะให้จบกิจในชาตินี้ไม่ให้ไปต่อภพต่อชาติที่อื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราอาจจะมองว่านะคะ บางครั้งบางท่านเนี่ยก่อนจะมาเจอกันก่อนที่จะมารู้ว่ามีทีมฉุดช่วยมีการที่เขาเรียกว่าทูตสวรรค์สามารถที่จะ ทำในเรื่องของการให้พ่อใหญ่บิณฑบาตได้ เวลาพ่อใหญ่จะบิณฑบาต พ่อใหญ่เนี่ย จะใช้ทีมทูตสวรรค์เนี่ยมาคอยควบคุมเราก่อน พอควบคุมปุ๊บเนี่ยจะดลจิตดลใจให้ทำนู่นให้ทำนี่ให้เห็นประสบการณ์ ของการมาเกิด ให้เห็นความแปรเปลี่ยน ให้เห็นความที่มันไม่เที่ยง จนเราเนี่ยเกิดอาการรู้สึกว่าอ๋ออันนี้เราอยู่กับของปลอมเหรอเราอยู่กับของชั่วคราวเหรอเราจะต้องทำยังไงเพื่อจะได้คุณวิเศษนั้น ท่านก็พยายามที่จะให้ธรรมธาตุดั้งเดิมตัวเนี้ยให้มาหล่อหลอม พอหล่อหลอมครบเต็ม 100% เมื่อไหร่ นะคะ สิ่งที่เป็นราคะโทสะโมหะตัวเนี้ย ท่านจะดูว่าด้วยเหตุและผลตรงนี้จะตัดให้เลยไหม หรือว่าจะรอตัดตอนที่เราเสียชีวิต นะคะ หรือจะตัด ตอนนี้เลย เพื่อให้เห็นอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากการที่เราใช้นิพพานธรรม เนี่ยคือสิ่งที่บางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนแบบใจเย็นขึ้น เราเป็นคนแบบพิจารณาไตร่ตรอง และบางครั้งจากเป็นคนที่ เหมือนกับ ถ้าไม่ชอบใคร หรือมองว่าเราเนี่ย รู้สึกว่า ถ้าเรา อยู่ใกล้ตรงนี้แล้ว เราอาจจะมีสภาวะจิตที่อาจจะฟุ้งซ่าน หรืออาจจะมองว่าคนคนนี้บุคลิกบางอย่างไปกับเราไม่ได้ นะ ในบางครั้งเราก็จะแยกตัว การแยกตัวบางครั้งถ้าคนที่ไม่ บรรลุธรรมเนี่ย จะวางแผนหรือจะ เขาเรียกว่าจะตีตัวออกห่างเนี่ย จะตีตัวออกได้ยาก แต่ตอนเนี้ยถ้าคนที่บรรลุธรรมเนี่ยด้วยสภาวะของบุคลิกอะไรต่างๆเนี่ย จะทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขาก็จะเห็นความแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง แต่ในความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วย ถ้าสมมุติมาทางธรรมแล้วบอกว่าตัวเองบรรลุธรรมแต่เรายังทำตัวแล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่ปัญหามีแต่อะไรคนจะไม่กล้าไปแนะนำให้ใครเข้านิพพานเขาจะไม่อยากเข้าโอ้ถ้าเข้านิพพานแล้วเป็นเหมือนคนนี้ไม่เอาหรอกนะประมาณนี้บางทีโดนตอกแบบนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่เราจะเอ่ยปากสิ่งใดเรื่องพระนิพพานขอให้เนี่ยเหมือนทีมงานพ่อใหญ่หรือแม้แต่ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมที่หล่อหลอมแล้วเนี่ยที่มีปรากฏในใจได้แล้วบางส่วนหรืออาจจะได้เต็มแล้วก็ได้นะคะให้เป็นผู้นำทางให้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เถอะเพราะลูกเนี่ย เชื่อในความเป็นอัศจรรย์ของธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมจึงอยากให้ท่านเนี่ยแผงฤทธิ์หรือเรียกว่าแสดงอิทธิฤทธิเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าจูนหรือเรียกว่าเป็นการเชิญคุณธรรมที่มาปรากฏแล้วตรงเนี้ยให้เขาสามารถที่จะนำทางเราเพราะถ้าให้เราเนี่ยเป็นคิดอย่างเดียวไม่เชิญเขาเลยความคิดทั้งหมดเราก็เคยคิดผิดคิดถูกมาแล้วนะแต่ถ้าเราปรารถนานิพพานแล้วสิ่งที่เราจะต้องให้เกียรติแล้วเราก็จะต้องแบบรู้ด้วยตัวปัญญาว่านะ ถ้าเป็นของขันธ์ห้าเนี่ย มันอาจจะมีญาณแฝงหรือมันอาจจะมีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าปัญญายังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเชิญให้ธรรมธาตุดั้งเดิมตัวนี้นำทางเราตลอดเดี๋ยวจะมีในเรื่องปาฏิหาริย์ต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะตัวนี้พี่วันแค่เอาเรื่องประสบการณ์ตรงตัวเนี้ยที่ว่าเมื่อได้ถูกยกจิตแล้วเนี่ยพี่วันต้องใช้ชีวิตต่อยังไง นะตอนแรกๆจำไว้นะคะเวลาถูกยกจิตใหม่ๆเหมือนร่างกายระบบตัวเนี้ยเมื่อก่อนมันมีแต่มลทินมันมีความเศร้าหมองมันมีความเจ็บปวดใจมันมีความรู้สึกฟุ้งซ่าน มีความรู้สึกรำคาญใจ มันจะรู้สึกวันที่ยกจิตเนี่ย มันจะเหมือนกับว่า นะ CPU ทั้งหลายที่โหลดแอปทุกแอปเข้ามาเนี่ยมันเต็มไปหมดอ่ะ มันรู้สึกมันเคลียร์แอป พวกดาวน์โหลดทั้งหมดตัวนี้ออกไปมันโล่งมันลื่น แล้วมันก็สงบสุขแล้วก็ชอบที่จะอยู่ คนเดียว วิเวกเพื่อที่จะค้นหาอะไรบางอย่างที่เขาจะสอนเรา นะสอนว่าเนี่ย อาชีพนี้ทำต่อไปเนี่ยดีไหมหรือ ควรจะเปลี่ยน นะและ ในขณะที่อยู่กับตัวตนของเราแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องบริหารให้เป็นนะคะเราจะต้องทำ3อย่างตัวเนี้ยเพื่ออะไร เขาจะบอกเลยว่าการอยู่บนโลกใบนี้ การที่มาเกิดแล้วจนเนี่ย จะหยุดจนได้เนี่ยก่อนตายเนี่ย ต้องเอานิพพาน มาใช้ในการที่บริหารตัวเองแล้วก็ให้ทำ เพื่อพระนิพพานเนี่ย ช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งเหล่านี้จะเป็นบารมีธรรมตัวหนึ่งที่เขาจะไม่กักเราในเรื่องที่เราเกิดมาในการเจ็บป่วยในการยากจนในการขาดแคลน จะให้โอกาส นะสิ่งที่เราเจอนะคะ ตัวพี่วันต้องบอกเลยนะคะน้องๆในอุดรธานีหลายท่านเลยที่สนิทกับพี่วันแล้วก็อยู่ใกล้ชิดพี่วันเนี่ยจะรู้ว่าพี่วันไม่เคยมีงาน นะ ถามว่าทำไมถึงไม่มีณตอนที่ท่านเนี่ย ต้องการลงอะไรหลายอย่างให้พี่วันเนี่ยในการแบบเหมือนเราจะต้องแบบ ออกจากอาการของสิ่งที่มันเป็นมลทินนะคะ ทำให้เราสะดุดตรงนั้น จากเป็นคนฉีดยาให้ผิวขาวจากเป็นคนมีร้านเสริมสวยจากเป็นคนขายยาลดความอ้วนขายครีมขายเสื้อผ้าทำทุกอย่างมีร้านอาหาร นะ สิ่งที่สำคัญ พอยกจิตปุ๊บ บอกเลยว่า อันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ลูกนั้น จะอยู่ในการที่มีเนื้อหาของนิพพานธรรมแล้วเผยแพร่ธรรมได้ ขอให้ลูกหยุดก่อน โดยเฉพาะฉีดยาผิวขาวหยุดเลย กวนครีมแล้วเอาไปแพ็คแล้วเอาไปขายโดยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าส่วนผสม สิ่งนั้นมันเป็นปลอดลูกรัก มันทำให้คนอื่นหน้าพังได้การตักครีมขายโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปอย่าทำ ถ้าวิบากกรรมลงจะโดนตำรวจจับ นี่คือสิ่งที่เตือนพี่วันเลยนะพี่วันหยุดทุกอย่าง10 กว่าปีที่แล้วค่ะตอนนั้นเขายังไม่เข้มหรอกนะ ทำให้ สิ่งที่พี่วันได้เรียนรู้ พอยกจิตปุ๊บ ท่านจะประมวล ว่าอายุที่เราจะอยู่ต่อไปตรงนี้ กับการที่จะมีเงินเลี้ยงเนื้อตัวชีวิตไปจนถึงอายุขนาดนี้ เราเก็บไว้แค่นี้ แต่พอท่านบอกว่าไม่ได้ ชาติสุดท้ายแล้วขอให้ทำงานเพื่อพระนิพพานตอบแทนเดี๋ยวตรงนี้จะต้องเปลี่ยน อาชีพให้จะต้องทำอาชีพบ้าง เพื่อให้ลูกนั้นสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งทางโลกทางธรรมลูกไม่ใช่นักบวช สิ่งเหล่านี้ตัวพี่วันจึงเจอเหตุหนึ่ง ซึ่งพอยกจิตปุ๊บ ท่านก็ดูแลในเรื่องของการที่เป็นอยู่บนโลกเราด้วย จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นหนี้ ท่านก็เน้นให้สวดพระคาถาเงินล้านด้วย นะ แล้วก็พยายามให้พี่วันเนี่ยทำงานโดยการที่ ถ้าวันไหน ที่เรามีเรื่องทำเหมือนที่น้องถามตัวเนี้ยต้องพยายามสื่อสารติดต่อกับเบื้องบน จนทุกวันนี้ ถามว่า ต้องมีพิธีการเยอะไหม บางครั้งอยู่ข้างนอกพี่วันก็สื่อได้เลย คำว่าสื่อในทุ่งนาในอะไรเงี้ย สื่อกำหนดจิตได้ โดยที่ไม่ต้องมาตั้งทำพิธีบวงสรวง แล้วต้องมาอยู่ในสถานที่ที่เราอยู่ ตรงนี้เป็นเพราะว่าการฝึกฝน การเคลื่อนจิตในรูปพลังงาน เราจึงจะต้องฝึกกับพ่อ ถ้าพ่อใหญ่โอเคเมื่อไหร่ติ๊กว่าคนเนี้ยเคยฝึกแล้ว เคยนี้แล้ว แล้วเวลามีงานลง คำว่ามีงานลง คือท่านจะให้เราเปลี่ยนแปลง เพราะตอนนั้นพี่วันเนี่ยนะไม่โกหกน้องเลย พี่วันมีหนี้ เกิน 22 ล้าน และพี่วันเองเนี่ยนะ ก็ทำในเรื่อง บางอย่าง ทำให้ตรงเนี้ยมันเหมือนว่าพอได้เลิกกับอดีตสามีแล้วตัวเนี้ยพี่วันต้องหาเงินไปตัดหนี้ 14 ล้าน นะคะ กับธนาคาร ณ ตอนนั้นเนี่ยกว่าจะแบบว่า ได้รับการช่วยเหลือกับอดีตสามีด้วย หรือว่าแม้แต่ตัวเองด้วยตัวเนี้ย คือเขาเรียกว่าแทบลงแดง นะ จากนั้นเนี่ยกลายเป็นคนเข็ดไม่อยากลงทุนอะไรอีก เพราะลงทุนอะไรมันก็เจ๊งอะค่ะ ทำให้ตรงเนี้ย พอพ่อมาบอกคำคำหนึ่งว่า เดี๋ยวพ่อยกจิตให้แล้ว พ่อจะเปลี่ยนลิขิตชีวิต นะ ตัวนี้นะ พี่วันเพิ่งค้นเจอ จริงๆแล้วคือ อยู่ดีๆนะคะ ธนาคารเอเชียเก่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น UOB ซึ่งตัวพี่วันคิดว่าเขาซื้อต่อกันเนาะ ก็ไม่คิดว่าเป็นการเปลี่ยนนะ ทำให้เงินตัวเนี้ยเข้ามาก่อน แล้วก็จะมีเงินก้อนเล็กๆตามธนาคารอื่นๆ ซึ่งไม่รู้มาได้ยังไง นะ 1,000 2,000 3,000 5,000 20,000 ประมาณนี้ค่ะ นะ เบ็ดเสร็จแล้วรวมกับไอ้ตัวนี้อีกประมาณ 470,000 เบ็ดเสร็จประมาณครึ่งล้าน ที่เข้ามาในเนื้อตัวชีวิตโดยที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามีเงินเหล่านี้อยู่ จนกระทั่งมามีแอป ทำให้บัตรประชาชนที่เราเคยใช้มาตั้งแต่เด็กมันไม่ได้เปลี่ยน อยู่ดีๆแอปขึ้นนะ ทำให้ธนาคาร UOB ถามพี่วันว่า โอ้เนี่ยทิ้งได้ยังไงตั้งเกือบ 30 ปีไม่ติดต่อไม่อะไรเลย แล้วจะทำยังไงได้คืน คือเงินมันโดน ดองไว้หรือมันแบบบล็อกไว้อะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ตรงนั้นน่ะพี่วันเลยเห็นความอัศจรรย์ พ่อมาบอกแค่ประมาณไม่ถึงเดือนว่า เปลี่ยน ในเรื่องของจิตให้แล้วให้พ้นทุกข์แล้ว เรื่องของเนื้อตัวชีวิตก็เป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นการมีหนี้ เป็นสิ่งที่เราอาจจะ ถ้าล้มหายตายจากแล้วหนี้ไม่หมด ลูกหลานไม่รู้จะดีใจหรือจะด่าเราทีหลัง <laughs> พี่วันก็ยิ้ม รู้ว่าพ่อช่วยได้ก็มากราบพ่อนี่แหละ แล้วสุดท้ายนะคะวันนั้นเนี่ย มีความรู้สึกเป็นคำตรัส ของพระพุทธเจ้า ไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ทั้งหนี้บุญคุณก็ต้องทำให้จบ นะและก็หนี้ ในส่วนที่เราเคยสร้างตัวนี้เราก็ขอหมดเนี่ยค่ะคือสิ่งที่พี่วันจึงรู้ว่าคนที่ บรรลุธรรมในรูปฆราวาสเนี่ยจะเป็นอิสระทั้งทางโลกและทางธรรมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พ่อมาตัดให้พี่วันเนี่ย นะ ประมาณ3ครั้ง ครั้งแรกสุด ตัดไป14ล้าน ครั้งที่2เนี่ย นะ ก็ตัดไป ด้วยความที่มันไม่ได้ขายได้ทีเดียวเพราะเราไม่ได้ตัดสินใจขายทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะนะสิ่งเหล่านี้ทำให้3ครั้งตัวเนี้ยพี่วันหมด พอหมดเสร็จเนี่ย ท่านก็เลยมากระตุ้นพี่วัน ว่าอาชีพที่ลูกเป็นอยู่ ถ้าลูกออกไปทำงานทุกวันเวลาของลูกก็จะหมดไป ทำให้ลูกเนี่ยไม่ได้มีเวลามากนักในการที่จะศึกษาธรรมเผยแพร่ธรรมพ่อว่าเปลี่ยนอาชีพให้ดีกว่า ตอนนั้นก็ดีใจพ่อจะให้อาชีพเหรอคะนึกว่าจะต้องทำอย่างนี้ไปโดยที่ไม่มี เลยบอกว่าไม่เป็นไร ภายใน6เดือนนี้ออกไปทำหน้าที่ทางโลก ท่านพูดอย่างนี้เลย หลังจาก6เดือนแล้วพ่อจะเรียกกลับมานะพี่วันก็เลยแบบว่าช่วงโควิดด้วยเนี่ยแหละคือสิ่งที่นิพพานสามารถที่จะบริหารแผนงานเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปได้ทั้งทางโลกและทางธรรมพี่วันก็เลยต้องบอกเลยนะคะตัวนี้น่ะน้องๆที่อยู่ใกล้ชิดพี่วันจะรู้หมดแหละนะคะว่า สุดท้าย นะคะ สิ่งที่พ่อเมตตา ก็คือว่า ทำงานทำไปให้เรียนรู้ การที่จะมาสอนธรรม ก็พยายามฝึกที่จะให้ตัวเองสามารถเชิญธรรมได้เพื่อเป็นการที่เราไม่ต้องแบบว่าทรงจำตำรามากมายเวลาเหมือนน้องถามมาวันนี้น้องเมตตาถามตัวนี้ตัวนี้พี่วันก็เมตตาในการที่จะใช้ร่างนี้ในการสื่อส่วนในการสื่อหรือการตอบเนี่ยก็ต้องให้เกียรติเบื้องบนเพราะถือว่าท่านเนี่ยเมตตาพี่วันทุกอย่างพี่วันจึงบอกว่านะ บางครั้งเนี่ยก็อยากจะบอกน้องว่า ต้องเข้าหาให้บ่อยแต่บางคนเนี่ยด้วยความยุ่งทางโลกด้วยการที่มีเวลาไม่ได้เยอะเขาก็ต้องใช้ช่วงชิงในการที่เขาเรียกว่า นะของพี่วันเนี่ยกับพ่อเนี่ยพี่วันพูดตรงๆนะว่าพี่วันฟังธรรมพี่วันตอนช่วงแรกๆพี่วันไม่ค่อยฝึกอะไรมากมาย เพราะถือว่าตัวเองเนี่ยพอยกจิตแล้วคือมันได้แล้วอะค่ะพอได้แล้วมันก็เคย เหมือนกับว่าเราพยากรณ์ตัวเองได้แล้วว่าเราเนี่ยไม่ได้มาเกิดแล้วแต่สิ่งที่อยู่ตรงเนี้ย ถ้าการมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยถ้าพ่อบอกว่าคนที่โชคดีมีความสุขเนี่ย จะต้องอยู่ในสถานที่โอเค คำว่าสถานที่โอเคเช่นถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยตอนนี้มันก็โอเคใช่ไหมมันไม่ได้เจอ ในเรื่องของศึกสงครามที่จะต้องมีการนองเลือดมีเรื่องของการอดอยากมีในเรื่องของการที่แบบว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคือบุญ ท่านเลยบอกว่าถ้าการสร้างบุญของลูก แต่ลูกต้องการให้นิพพานช่วยเหลือ ลูกจำเป็นที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อน นั่นคือต้องดูแลตัวเองให้ดี เนี่ยคือสิ่งที่พี่วันเนี่ยก็เคยบอกทุกคนแหละพี่วันเนี่ยตอนที่บุญของพี่วันเนี่ยนะสูงขึ้นมาพี่วันถูกเทวดาถูกเอาแม้แต่พญานาค พญาครุฑอะไรเงี้ยนะจนไปที่ตึงๆแม้แต่ผี ก็ยังอยากได้บุญในสิ่งที่เราเนี่ย ต้องให้เขา สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเขาไม่มาประทะจนเกิดอาการที่เขาเรียกว่าขนลุกขนชันหรือเรียกว่าอาการหูเนี่ยรืดมันรับสัญญาณพลังงานคลื่นมิติอื่นแรกๆเนี่ยก่อนจะมีหูทิพย์เนี่ยมันจะเป็นหูอื้อๆก่อนนะคะ จนวันหนึ่งมันอื้อมากแล้วก็รู้สึกแบบเขาพยายามสื่อสารมานะ จนกระทั่งพ่อเนี่ยให้มาเข้าสภาวะของการที่เรียกว่านิโรธสมาบัติหรือตัวเนี้ย อาการปิติอาการพวกที่มีการกระทบสัมผัสแล้วขนลุกตัวเนี้ยหายไปไม่เกิดขึ้นอีกเลยเมื่อก่อนมีไปกับพวกน้องอ๋อยไปกับกลุ่มเนี่ยขนลุกแล้วโชว์ขนที่ลุกให้กันดูนะมันตุ่มขนมันแบบมันชันมันเหมือนคนหนาวคนปวดฉี่อะค่ะนะนั่นคือการรับคลื่นพลังงานต่างมิติซึ่งเขาพยายามที่ยิ่งถ้าเกิดเมื่อไหร่คนมีบุญเนี่ยมาอยู่รวมกันมากๆนะ พลังแห่ง ความเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ หรือเรียกว่าพลังแห่งนะคะแสง แห่งบุญ ที่มีความใส และมีความเป็นเหลืองนวลเหลืองนวลเนี่ยให้ตีไปเลยเป็นพลังของพระศาสนา พระรัตนตรัย นะคะซึ่งจะต้องเป็น3ทีมเนี่ยค่ะในการที่จะทำให้เรารู้สึกแต่ถ้าเป็นพลังงานของพระอินทร์เทวดา ส่วนใหญ่เขาจะชอบเป็นพลังงานขาว ขาวกับขาวเหลือง เพราะเขาบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าใสนี่เป็นยังไง เพราะว่าความเพลิดเพลินในความเป็นเทวดาพรหมเนี่ย บางทีเขาจะไม่ได้ เขาจะยังไม่คิดอยากกลับนิพพาน เขาอยากจะใช้ช่วงชีวิตตรงนั้นให้แบบสุข อิ่มเอมใจที่เขาได้มีวิมานสวย ได้มีอาภรณ์สวย มีอาหารนึกแล้วก็มาได้นะ อยากจะมีจิวเวลรี่ มีเครื่องประดับแบบไหนนะ ยิ่งชั้น 5 กับชั้น 6 นี่แค่นึก ของเหล่านั้นเกิดขึ้นเอง อยากนึกได้ผู้บ่าวหล่อๆนะ ถ้าชั้น 5 นะ ผู้บ่าวหล่อๆก็จะปรากฏขึ้น เนี่ยเห็นไหมว่าเขาเสกได้นะ แต่ในส่วนของมนุษย์ไม่ใช่ว่าจะเสกไม่ได้ พี่วันจะมาบอกเคล็ดลับหนึ่งนะ สิ่งที่พี่วันเนี่ยนะ ช่วงนั้นเนี่ย อันนี้มีน้องนุ่นเป็นพยาน อย่าหาว่าพี่วันอะไรก็อ้างแต่น้องนุ่น เพราะว่าช่วงนั้นพี่วันแบบว่า ด้วยความที่พี่วัน มีอาการ เขาเรียกว่าหกล้มที่ตลาด แล้วทำให้หูชั้นในเคลื่อน ทำให้พี่วันเอี้ยวคอ หรือว่ามีอาการที่เขาเรียกว่าขับรถขับอะไรเนี่ย จะไม่ได้ เพราะว่าอาการบางครั้งมันมีอาการเวียนเกิดขึ้น แล้วได้ไปกับน้อง อยู่ในรถของน้องเลยนะคะ พ่อก็จะบอกแค่ว่า ให้ ช่วยกัน ให้ทำพลังงาน เหล่านี้ให้ดี แล้วพี่วันก็ด้วยความที่ใกล้ชิดอะค่ะ ก็เลยจะแบ่งบุญกันบ่อย ก็จะโมทนาบุญกับน้อง น้องก็จะ ว่างก็จะรีบก้มหัวมาให้พี่วันจิ้ม แต่ทุกครั้งที่จะจิ้ม บางทีพ่อสอนทั้งสองคนนะ พ่อก็บอกว่า ทำงานให้ข้างบนนะ ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องกลัว คือถ้าท่านเหมือนกับว่าได้ใจแล้วอะค่ะ แล้วก็ท่านรู้ว่าชื่อลูกเนี่ยอยู่ในกลุ่มบ้านนิพพาน ท่านก็จะรู้เลยว่าหัวโจกพี่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือพี่วันนะ พี่วันก็จะอย่างนี้แหละ แต่พี่วันไม่ใช่คนที่ดื้อหรืออะไรนะ แต่บางทีเนี่ย พี่วันก็จะแยกแยะว่าเนี่ยถ้างานของพ่อเนี่ย ถ้าจะต้องรวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ยรวมได้ แต่ถ้าไม่ได้รวมตัวตัวเนี้ย สิ่งที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยเหมือนมาช่วยกัน เพราะเวลาพ่อยกเนี่ยพ่อยกทั้งกลุ่ม ยกทั้งกลุ่ม ทั้งสายนะคะ สิ่งเหล่านี้พี่วันจึงบอกว่าอย่าซีเรียส เราจะมาจากสายไหนอะไรก็ตาม แต่มาตรงนี้เราแค่นะ จำพ่อ จำเพื่อนให้ได้ พ่อทำไมไม่มายกจิตคนนั้นคนนี้เลยเนี่ย ปฏิบัติเขาใช้ชื่อนี้ นะ ในตรงเนี้ยพ่อเห็นไหม ถ้าจริงๆแล้ว แต่สำหรับตัวพี่วันเนี่ย ด้วยความที่รู้มาจากพ่อองค์ปฐมว่าพระคาถาจิเจรุนิเนี่ย นะจริงๆพี่วันรู้มาก่อนตัวนี้แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาส ที่จะต้องแบบเจอกันแล้วต้องเขียนใส่ปากตัวพี่วันก็บอกว่าเนี่ยรู้ในธรรม จิ เจรุนิก็อธิบายง่ายๆตอบท่านถ้าจะเอาคาถานี้ในการขอผ่านสัญญาณต่างๆแต่ถ้าพ่อใหญ่แล้วบางทีเนี่ยจะไม่มีผู้ที่เขาเรียกว่ามาเช็คหรือมาประเมินบุญเราอีก คือได้ไปเลยก็เหมือนแม่พี่วันหรือ เป็นคุณแม่สมร กันพิพิธเนี่ย ท่านก็ต้องพิจารณาร่างกายจนนาทีสุดท้ายนะอันนั้นคือได้ไปเป็นเพราะว่าด้วยใจของท่านเนี่ยท่านไม่ได้อยากไปนิพพาน แต่ว่าลูกเนี่ยก็พยายามที่จะ ขอให้พ่อบิณฑบาตแต่สุดท้ายท่านก็ไปจบที่โรงเรียนนิพพานนะคะตัวนี้อยู่ที่ ลักษณะจิตของผู้นั้นด้วยแม้เขาจะเป็นพ่อแม่เราแต่ลักษณะจิตที่เขาเนี่ยเคยคุ้นเคยกับอะไรเนี่ยบางทีเราไปบอกเขาจะไม่ยอมรับ บางครั้งนะเพราะหนึ่งเขาเห็นเราแต่อ้อนแต่ออดเขาเห็นเราเป็นฆราวาสเขาเห็นเราเป็นแบบว่า เป็นคนที่ เป็นลูกหลานเขาอะบางทีเขาก็อาจจะไม่ได้แต่ณวันหนึ่งถ้าเขาใกล้เสียชีวิตจำไว้คุณธรรมของใครมาโผล่เขาจะเก็ตทันทีเลยเขาจะรับทันทีเลย ด้วยอินทรีย์ของเขาตรงนั้นมันเก่ง มันกล้าเพราะมันจะเปลี่ยนภพแล้วนะเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันถึงมาบอกว่าวันเนี้ยทุกคนบางคนก็จะบอกโอ้เนี่ยที่พี่วันฝึกกับพ่อใหญ่พี่วันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยพี่วันโอ้ยิ่งตอนแต่ก่อนพวกน้องนะหัวเราะว่าโอ้โหพ่อก็ไม่หลังไมค์กับพี่เลยนะเนี่ย ในขณะที่กำลังฝึกเยอะๆเนี่ย ลูกวันชิตาอย่ากั้นลมหายใจคือพี่วันถนัดแบบนี้ คือพี่วันสอนน้องแบบว่าเนี่ยกั้นแล้วลงไป สีเลยนะ แล้วเร็วด้วย <laughs> พอพ่อมาสอนใหม่พี่วัน ก็เข้าใจว่าอ๋อคือท่านแค่ต้องการว่าแบบเนี้ยแบบเบาๆง่ายๆสบายๆแล้วรอพ่อยกจิตอย่างเดียวเนี่ยโอเคไหมลูกจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่แบบว่าบางคนนี่เข้าสมาธิยาวเกินไปนานเกินไป อาการของความเป็นทิพย์อะค่ะมันค้างอยู่ในเนื้อตัวชีวิตมันจะไม่ง่วงมันจะไม่นอนเนี่ยคือสิ่งที่พ่อถึงบอกว่าทำแต่พอดีพอดี ไม่ต้องไปทำอะไรที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าลงโทษตัวเองหรือประมาณว่าอยากได้ญาณได้ฌานมากถึงเวลาเนี่ย นะเทวทูตเขาดูดเขาเรียกว่าเขาดีดนะเขาดีดปิ้งเดียว หูทิพย์สองข้างเปิดเลย เขาดีดอย่างนี้หายอื้อเลย นะแล้วเรามารู้เฮ้ยทำไม ทำไมเขาเปิดแบบนี้เหรอหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงดีด แต่อยู่ดีๆความรู้สึกเป็นทิพย์เข้ามาเลยสื่อสารกับพ่อได้เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้บางคนนี้อาจจะสื่อสารไม่ได้แต่อาการเนี่ยจะเข้ามาเป็นปิติ เป็นรู้สึกเหมือนอบอุ่นเหมือนพ่อมาเหมือนปิติตัวเนี้ยน้ำตาเขาก็จะไหลในสมาธิซึ่งไม่ใช่เขาเศร้าโศก นะเนี่ยเป็นอาการปิติ และอาการปิติตัวเนี้ยเป็นอภิญญาตัวหนึ่งนะคือจะต้องเข้าฌานถึงได้นะคะ บางคนก็อุ้ยตายขนลุกขนชันปวดเยี่ยวปวดขี้ก็เป็นหนูมีปิติอันนั้นไม่ใช่นะมันต้องอยู่ในอำนาจของการทรง ในความเป็นกุศลด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆแยกแยะเอานะวันนี้พี่วันก็คิดว่า พี่วันจะ ปิดวิดีโอนี้ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็ ขอให้การขอบคุณจากทีมงานบ้านนิพพานสำหรับผู้ติดตามนะคะอันไหนดีๆก็สามารถที่จะเอาไปพิจารณาหรือน้อมเอาไปที่จะฝึกปฏิบัติดูก่อนนะคะถ้าถูกจริตของตัวเองก็คอยทำถ้าไม่ถูกจริตก็วางไว้เพื่อจะได้ไม่ปรามาสกันนะคะเพราะอย่างน้อยเนี่ย พี่วันทำงานให้พ่อใหญ่นะคะมา10 กว่าปีแล้วแล้วก็พ่อใหญ่เปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างในชีวิตให้จึงมาบอกว่าพ่อใหญ่มีจริง นะ แล้วก็จากการที่เป็นคนนะ เขาเรียกว่ามีโรคแล้วก็มีอาการหลอนของคำว่า นะ สิ่งต่างๆเข้ามารังแก นะเดี๋ยวนี้เขาไม่รังแกแล้วสิ่งที่เขาเข้ามาเขามีแต่อยากที่จะมาร่วมในการสร้างบุญกุศลกับเราเพื่อที่เขาจะได้จบกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคนไม่เคยมีเพื่อนไม่เคยมีทีมงานไม่เคยมีกัลยาณธรรมวันหนึ่งถ้าทำเราอยู่ในความที่มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมจะมีขึ้นเองและอำนาจของความเจริญใดๆบนโลกที่เราปรารถนาจะค่อยๆดีขึ้นตัวนี้พี่วันการันตีว่าธรรมะเนี่ย รักษาได้จริงๆแต่ถ้าเราใช้ธรรมะทั่วๆไปซึ่งอาจจะนะ ไม่ใช่ขั้นสูงก็อาจจะรักษาอาการเจ็บปวดใจแก้ตายไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ขั้นสูงนะใช้นิพพานบำบัดอย่างเดียวตัวเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถดับทุกข์ได้ อย่างน้อยใจ จะไม่เดือดผุดๆไม่เจ็บแป๊บไม่เจ็บใจแล้วก็ที่สำคัญ ใจ จะรักและคิดถึงใครแบบเขาเรียกว่าร้าวรานในใจนะอยู่เป็น เย็นๆไม่เป็นผุดๆเนี่ยคืออาการของการที่ดิ้นรนนะที่จะทำให้เรานั้นจะต้องเหนื่อยจะต้องรู้สึกว่าได้ทำอะไรให้สมอยากเราจึงจะหยุดได้แต่ถ้านิพพานธรรมตัวเนี้ย ทำแต่จะไม่ดิ้นรนทำไปตามสิ่งที่ท่านดลจิตดลใจง่ายๆแล้วก็สมถะนะคะสิ่งเหล่านี้พี่วันก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวพี่วันจะพา เพื่อนๆเข้าเฝ้าแล้วก็ให้ท่านสอนอะไรเพื่อเป็นการจดบันทึกนะคะ แม้ไม่ได้มาหาพี่วันแล้วพี่วันเนี่ยไม่ต้องเขียนตัวแดงๆที่หัวให้ว่าจะต้องขอเข้านิพพานชาตินี้เพื่อให้ทีมงานที่ให้พี่วันเนี่ยมาทำงานเนี่ยให้ท่านเห็นและให้ท่านไปบิณฑบาต ให้น้องเนี่ยนะคะ ทำตามที่พ่อใหญ่บอก แล้วก็สิ่งเหล่านี้น้องจะไปได้ด้วยการที่น้องเนี่ยมั่นใจในตัวเองได้เลยนะคะวันนี้ชีวิตพี่วันเปลี่ยนได้จิตพี่วันเนี่ยเปลี่ยนในขณะมีชีวิตอยู่นะพี่วันจึงกล้ามาบอกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุมีจริงการกำจัดราคะโทสะโมหะในระหว่างเดินทางมีเกิดขึ้นจริงแต่บางครั้งตัวนี้ท่านอาจจะให้ไปเอาแบบตอนจะหมดอายุขัยก็ได้เพื่อให้เราเรียนรู้ทางโลกให้มากที่สุดเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเรียนรู้ชาติสุดท้ายเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียดายหรือกลับเข้าไปเป็นอมตะทิพย์หรือธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมแล้วเคาะประตูขอลงไปใหม่คือมันจะเข็ดจะกลัวแล้วมันไม่ลงมาอีกแล้ว3โลกนะคะอันนี้ก็กราบสวัสดีนะคะบ๊ายบายก่อนนะคะ
มีสุขนะคะ